วันนี้วันพระน้องกรก็ไปหิ้วกับข้าวเรียบร้อยแล้ว กลับมาถึงวัดก็กราบพระพุทธรูปก่อน แล้วก็ไปกราบหลวงปู่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมากราบพ่อหลวง อันนี้ กิจวัตรประจำวันเหมือนกัน เสร็จแล้วน้องกรก็จะเอาเงินไปทำบุญ แล้วก็ไปกราบอาจารย์ไปโรงเรียนต่อ น้องกรก็จะเอาเงินมาทำบุญ ที่แฟนคลับร่วมทำบุญใส่ย่ามมา ทำบุญที่วัดค่าน้ำค่าไฟ แล้วดูเขาพับย่ามเขาตอนนี้เขาจะพับย่ามสวยมากเลย ชอบใจกันพับย่ามเลยสวย เป็นการฝึกที่ดี ให้ลูกหลานมีระเบียบวินัย รู้จักการเก็บข้าวเก็บของ รู้จักความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งภายนอกภายใน ดูที่จะสวยมากเลย แล้วก็เอามาส่งอาจารย์เก็บไว้ใช้วันต่อไป ย่ามอันนี้รู้สึกหลายปีแล้วนะเนี่ย
ตา เฮ้ เฮ้ อะไรนะ ไม่ใช่แล้ว
กราบอาจารย์สวยๆ โธ ธัมโม สังโฆ สาธุ พนมมือสิ ก่อนครับ ก่อนครับ
ครับผม
ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ เมื่อวานไปไหนมานะทองผาภูมิไปทำอะไร
ไปทอดกฐินครับ
เอามาฝากแฟนคลับด้วยนะบอกยกบุญให้แฟนคลับด้วย
จะไปเล่นไปขับด้วย
แล้ววันนี้วันอะไรตอนคืนนี้วันอะไร
วันลอยกระทง
ลอยไหม ลอยกับคุณแม่นะ
ลอย นี่วันนั้นอะที่ก่อนลอยกระทงกับแม่
ไป
ตอนอายุ3 ขวบอาจารย์ได้ไปด้วย
ตอน3 ขวบจำได้อีก แล้วปีนี้กี่ขวบแล้ว
สี่
พูดเพราะๆนี่กับอาจารย์
ครับ
ตั้งใจสิตั้งใจสิ ไปสวัสดีเดี๋ยวตั้งใจเรียนหนังสือนะครับเอาพนมมือเร็วๆจะให้พร คุกเข่าขึ้นดีๆตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีนะครับ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
แม่
โอ้พวกไปสวัสดีแม่สวยๆสวยที่สุดในโลกอ่ะ
สวัสดีครับ แม่จะมาถึงข้างเลย